กะเพราหมูครับผม นี่ครับ สูตรนี้ปรุงเครื่องก่อนนะครับผัดไฟแรงๆไฟไม่ไหม้ครับผม ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยครับ
ผักกะเหลง
แล้วใส่ใบกะเพราลงไปครับ
ผักกะเหลงนั่นแหละ
โอ้กะเพราไฟไหม้พี่น้องหอมครับ โอ้ยรุนแรง เสร็จเรียบร้อย เสิร์ฟครับเสิร์ฟ อ้าวยาย นี่ครับน่ากินสุดๆ พริกน้ำปลาลงไปครับโอ้ยมีน้ำซุปร้อนๆกากหมูด้วย โอ้สามสิบบาทพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆน้องกันครับผม
อ้าวอะไรต่อ
กวบเข้าให้อร่อยอีกแล้วครับท่าน มีเลี้ยงครับผม เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยหนังหมู ได้ครับ สุดยอด ไปครับ เรียบร้อย เครื่องแน่นๆอีกแล้วครับท่าน สุดยอด โอ้วันนี้โซ่ใหญ่เลย
แต่เมื่อวานก็มาเหมาะ
มาปรุงกันครับผม
เมื่อวานก็มาเหมาะดีนะ
ครับ ใส่พริกลงไปพอประมาณ น้ำส้มครับผม น้ำปลา ไม่ใช่หวานเหมือนเดิมครับ เพราะเป็นเบาหวานครับ <laughs> หวานอยู่แล้วครับผม
อย่างนี้นะ ไม่รู้เขาขายอะไรไม่เคยออกไปเจอ
มาเด้อครับเด้อเครื่องแน่นๆเนื้อเปื่อย ทยอยให้เยอะมากครับผมชามนี้สี่สิบบาทนะครับถ้าเป็นเนื้อ เป็นข้าวเป็นหมูนี่ สามสิบบาทครับ นี่ครับ เน้นๆเลย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม สดฮ้อนๆสวงวะสวงวะ จังหวะนี้ครับผม ตัดแซ่บครับ อ่ะสิบมึงน้ำกันพี่น้อง โอ้ ฮ้อน <laughs> แซ่บคือเก่าครับผม อ่ะหนังหมูแดง
เก็บไว้ให้
โอ้สอนเนื้อเปื่อยพี่น้องมา มาครับเนื้อเปื่อยพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเอ็นแก้ว
ผักได้จ้ะ
หนังหมูแดงครับ
ยาวาดซื้อกองมาให้นั่นน่ะ เนี่ยยาวาดซื้อกองมาให้เต็มน่ะกินดิเออไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะนั่นนั่นย่าชวดเอาแบ่งออกไป เห็นไหมแล้วน้องหวีผมบ้างยังเนี่ย
มีแล้ว
ไม่อยู่เลยนะ ไม่ได้บ้านกินหมดแล้วเหรอ ก็ซื้อตุนไว้ให้เลยงั้นไม่ออก โอ้ทำไมมา
โอ้แซ่บแซ่บมา
ชวนน้ำเมามากินบอกเมาบอกว่าง่วงนอน
มีน้ำเปื่อยมามันชอบน้ำเปื่อย
อืม
ผักเธอมันเยอะแล้วเนี่ยเอาคะน้าใส่ไปล้นถ้วยล้นชาม
นั่นแหละ
เนี่ยผักเอาที่
อาจจะเป็นจะเป็นเกาเหลาสักมากกว่านะคุณเติม
อืม ว่าเขาไม่ค่อยกินเส้นกัน
อืม
จะเอาแบบนี้
ขอน้ำเยอะๆหน่อยนะ
ค่ะ